สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย และสมาคมธนาคารไทย ได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการและผู้บริหารของบริษัท ในการบริหารจัดการความเสี่ยงด้านไซเบอร์ภายในองค์กรของท่าน และได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือภัยคุกคามไซเบอร์ดังกล่าว จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของภาคการเงิน เพื่อยกระดับความรู้และความตระหนักรู้ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ให้แก่คณะกรรมการและผู้บริหารระดับสูงของผู้ประกอบธุรกิจในภาคการเงินอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากท่านกรรมการบริษัท ถือเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนและผลักดันให้การเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์เกิดผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
งานสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยจัดขึ้นภายใต้ธีมเรื่องของ SMART Goal นะคะที่มีวัตถุประสงค์เน้นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมด้านการรับมือภัยไซเบอร์ให้แก่ท่านคณะกรรมการแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงขององค์กรภาคการเงิน ในการรับมือกับภัยคุกคามไซเบอร์ที่มีทิศทางที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ มีการวัดผลแล้วก็สามารถบรรลุได้จริง สอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้น รวมทั้งมีกรอบระยะเวลาที่ชัดเจน ซึ่งมาจากอักษรตัวแรกของคำเหล่านี้ก็คือว่า specific measurable achievable realistic แล้วก็ timely นะคะคำเหล่านี้เป็นคำสำคัญที่จะเป็น keyword ในการที่เราจะทำการรับมือแล้วก็ป้องกันภัยไซเบอร์ได้อย่างมีความชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้น
สวัสดีคณะกรรมการบริษัททุกๆท่าน วันนี้กระผมนายเอกกรรัตนเอกวิน ได้รับมอบหมายจากหน่วยงานกำกับดูแลกลตคปภและธปทให้มาดำเนินรายการนะครับ สรุปความรู้สาระสำคัญจากงานสัมมนา Cyber Resilience Leadership Smart Goal นะครับที่เรามีการอบรมสัมมนาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าคณะกรรมการบริหาร และคณะกรรมการบริษัททุกๆท่านที่ได้เข้าร่วมงานสัมมนาในวันนั้น มีได้รับความรู้ความเข้าใจทริคต่างๆ ที่จะใช้ในการกำกับดูแลองค์กรของท่านมาไม่มากก็น้อย วันนี้เราจะสรุปใจความสำคัญนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเนื้อหาของวันนี้เราจะแบ่งออกเป็น สาม ตอนนะครับ สาม ตอนที่ว่าตอนที่หนึ่งนะครับเราจะมีอางอาจารย์ปริญญาหอมอเนกมาสรุปนะครับ เกี่ยวกับ Top Trend นะครับ Cyber Security และ Cyber Resilience ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม และ Beyond ต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับ รวมถึงนะครับ Smart Goal ที่เรา set up เป็นธีมงาน เราจะทำอย่างไรเราสามารถปฏิบัติตาม Smart Goal ตามธีมงานตัวนี้ของเราให้ได้นะครับ ช่วงที่ สอง เราจะมาสรุปนะครับ ใจความสำคัญที่เราจะให้คณะกรรมการบริษัทเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์นะครับ ใช้ในการกำกับดูแลองค์กรได้นะครับ หลังจากที่เราเล่น Smart Goal เราจะมีกลยุทธ์และนโยบายอะไรบ้าง ที่จะมาแนะนำให้กับคณะกรรมการบริษัทลองใช้พิจารณานะครับในการกำกับดูแลบริษัท และสรุปช่วงสุดท้ายในเรื่องของ Key Takeaway ครับ Key Takeaway มีใจความสำคัญอย่างไรบ้างที่เราจะนำไป ใช้ในการที่เราจะกำกับดูแลองค์กรได้นะครับ โดยช่วงที่ หนึ่ง และช่วงที่สามเนี่ยจะสรุปโดยอาจารย์ปริญญาของอเนกนะครับ เรียนเชิญทุกๆท่านรับชมได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องของการบริหารจัดการด้าน Cyber Security ในองค์กรนะครับ เราก็จำเป็นต้องรู้เรื่องหนึ่งก่อนนะ ซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ พวกเราคงคุ้นชินกันอย่างดี คือเรื่องของทิศเทรนทิศทางว่า เอ๊ะ ในปีต่อไปเนี่ย นะ นอกจากปีนี้แล้วปีหน้าเนี่ยจะมี เรื่องราวในโลกนี้มันจะต้องมี ทิศทางไปอย่างไรนะ เมื่อเรารู้ทิศทางแล้วเราก็เข้าสู่กระบวนการทางความคิดว่าเราจะบริหารจัดการอย่างไร นะครับ แล้วก็สิ่งที่บอร์ดจะต้องทำ เป็น role และ responsibility เป็น fiduciary duty ของบอร์ดมีอะไรบ้าง แล้วก็จะ take it into action ให้มันกลายเป็นรูปธรรมได้อย่างไร นะวันนี้ส่วนของผมก็จะมีอยู่สาม section คือ section แรกจะเป็นเรื่องของ trend section สองก็คือเป็น What board need to do บอร์ดต้องทำอะไรบ้างนะแล้วก็วิธีการที่จะทำเป็น execution action ที่ต้องทำต่อไปมันต้องทำยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทาง guideline ให้กับบอร์ดคณะกรรมการนะครับ เพื่อจะได้นำไปเป็นแนวทางในการประชุมปฏิบัติในองค์กรของท่านต่อไป เรามาเริ่มจากเทรนด์กันก่อนเลยแล้วกันนะ นี่คือเทรนด์ที่ Gartner ได้ประกาศในปีนี้ครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีหน้าก็คงจะมีประกาศอีกนะครับ ที่การประชุมของ Gartner ที่ออสเตรเลียก็จะคุยว่ามีสิบเทรนด์อะไรบ้าง แต่วันนี้ผมเล่าในเทรนด์ปัจจุบันที่เราควรรู้แล้วมันก็ยังไม่ล้าสมัยนะ เทรนด์แรกเนี่ย regulatory of cyber security and privacy เนี่ย regulator จะเข้มงวดขึ้น บ้านเรามีกันทั้งหมดห้า regulator นะธปทธนาคารประเทศไทย กลต คพ สกมช แล้วก็สคส ที่ดูเรื่อง พี ดี พี เอ นะครับ ปีหน้าน่าจะเข้มงวดขึ้น เพราะว่าต้องเอาจริงละ ที่ผ่านมามันติดโควิดติดอะไรก็อาจจะยังไม่ค่อยซีเรียสมากนักนะครับ แต่พอตอนนี้ถ้าไม่ทำกันเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่ทำก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมันนั้นเทรนด์ก็คือว่าต้องมีการเตือนหรือว่ามีการปรับหรือมีการ execute บังคับใช้กฎหมายแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันนะครับ อันที่สอง Cyber Crime Attack Surface Expansion หมายความว่าคนเนี่ยออกไปทำงานที่บ้านมากขึ้น เป็น work from home มากขึ้นนะอันนี้ วี พี เอ็น อาจจะเอาไม่อยู่นะอาจจะคุยถึงเรื่องของ Zero Trust Architecture นะ แซด ที เอ็น เอ อะไรพวกนี้นะครับซึ่งอาจจะไม่มีเวลามาลงละเอียดใน session นี้ แต่ว่าแน่นอนพื้นที่การโจมตีเพิ่มมากขึ้นความเสี่ยงก็มากขึ้นตามมาด้วย Supply Chain นะ Digital Supply Chain at risk ก็คือบางทีเราไม่ได้โดนแฮ็กแต่ Supplier ของเราโดน แล้วก็มาแฮ็กต่อๆกันมาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เราขาดคน Cyber Security Skill Gap มัน crisis นะครับ เราขาดคนมาก เราไม่มีคนที่จะมา run ทางออกคือการ outsource เช่นการ outsource เอส โอ ซี Operation outsource ดี พี โอ มาดูแลเรื่อง พี ดี พี เอ เป็นต้น Critical Infra and Cyber Resilience อันนี้คือสิ่งที่กำลังพุ่งไปว่า Cyber Security ธรรมดาเอาไม่อยู่ละ ต้อง Resilient enough คือต้องมีความสามารถในการไปต่อธุรกิจต้องเดินต่อถึงแม้จะมี Cyber Attack แน่นอนมันคือเรื่องของ Business Continuity นั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีเรื่องใหม่ๆที่เข้ามา Identity ก็เป็น heart of the Cyber Security Defense เขาบอกว่า Identity is a new perimeter defense ไม่ใช่ firewall แล้ว ถ้า Identity หลุดก็หลุดหมด username password หลุดก็ไปหมดอะไรแบบนี้นะ โอ ที Operational Technology ที่เป็น ไอ ซี เอส SCADA ก็เป็นเป้าหมายแฮกเกอร์ พวกโรงไฟฟ้านะครับ พวกโรงงานอุตสาหกรรม พวกบริษัทพลังงาน พวกนี้ก็มีส่วนที่จะต้องระมัดระวังมากขึ้น Cloud Security ทุกคนไป Cloud หมด ก็มี Audit มี Assessment Cloud มีอะไร สุดท้าย Awareness อย่างเดียวไม่พอ ต้อง Culture ด้วยนะ ถ้า Culture ไม่ได้ ต่อให้สิบ awareness สิบเทคโนโลยีก็ช่วยไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผู้บริหารต้องมี leadership แล้วก็ต้อง top down สร้าง culture สร้างวัฒนธรรมองค์กรขึ้นมานะครับ ส่วนต่อไปคือ principle สำหรับ board of director ก็คือเรื่องที่ board of director เป็นหน้าที่ที่ต้องกระทำนะต้องปฏิบัตินะครับ ต้องมอง Cyber Security เป็น strategic business enabler อย่ามอง Cyber Security เป็น ไอ ที อ้างประชุม Cyber Security อาเรียก ไอ ที มาอะไรเงี้ยมันมันไม่น่าใช่ มันน่าจะเป็นกลยุทธ์ระดับองค์กรระดับธุรกิจว่าจะเดินเรื่องนี้อย่างไร แล้วก็เข้าใจว่ามันมี impact เวลามันเกิด Cyber Attack มันมี impact แล้วต้อง align Cyber Risk Management เนี่ยเข้ากับไอ้ตัว Enterprise Risk Management แล้วก็ Business Need คือ Business Objective Business Vision Mission ต้อง align นะครับ แล้วก็ต้องออกแบบให้ support ตัวโครงสร้างองค์กรเนี่ยต้อง support ด้วยว่าจะดูแลจัดการเรื่อง Cyber Security ยังไงนะครับ แล้วก็ต้องเอาคนที่เชี่ยวชาญไซเบอร์สักคนหนึ่งเนี่ยมานั่งในบอร์ดนะเดี๋ยวนี้หลายแบงค์เนี่ยต้องมีผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที หนึ่งคนมานั่งเป็นบอร์ด เพื่อจะได้รู้เรื่องแล้วก็ขับดันผลักดันเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ต้องจัดการให้ระบบมัน resilient และแน่นอนที่สุดคือต้องสร้างแล้วก็ maintain รักษาตัว Cyber Security Culture ด้วยนะครับ สไลด์หน้าสุดท้ายของผมใน session นี้พูดถึงเรื่องของ framework และก็เรื่องของ Smart Goal นะ framework คือ thought ทั้งหมดที่เราคิดก็คือบอร์ดเนี่ยมุมซ้ายบนก็คือต้องมี due care นะครับต้องรู้ตัวเองต้องทำอะไรนะแล้วต้องมี sufficient information คือมีข้อมูลมากเพียงพอที่จะตัดสินใจ และจากนั้นบอร์ดจะมีหน้าที่มา drive นะการ drive บอร์ดเขาเรียกว่า อี ดี เอ็ม นะอยู่ใน ไอ เอส โอ สามหมื่นแปดพันห้า Evaluate Direct and Monitor นะในส่วนของ Enterprise Wide Risk Management ต้อง include เรื่อง ไอ ที Risk Cyber Security Risk พี ดี พี เอ Risk ต่างๆ เข้ามาในนี้ด้วยนะจากนั้น what ก็คือ goal ที่วัดได้ เรียก Smart Goal Specific Measurable Achievable Realistic และ Timely นะครับและในที่สุดวิธีการทำจะทำอย่างไรก็คือ how นะก็คือแผนกลยุทธ์ นโยบาย policy การ awareness คนนะครับพนักงานผู้บริหาร การทำ ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพัน การทำ NIST Cyber Framework การทำ Cyber Resilience Review เทคโนโลยีที่เหมาะสมพวก เอ็กซ์ ดี อาร์ อี ดี อาร์ แซด ที เอ็น เอ อะไรต่างๆ และสุดท้ายคือเรื่องของ culture ครับในรูปอาจจะไม่มีแต่จริงแล้วเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าว่าทำองค์กรไม่ได้ทำไงก็ไม่ work นะครับปีเตอร์ดักเกอร์บอกว่า culture is strategy for breakfast นะก็คือมันเป็นส่วนสำคัญ ถ้าผู้บริหารเข้าฟัง awareness ประกาศเปิดนั่งฟังจนจบเนี่ย culture มันมาแล้ว top down ทุกครั้งที่ประชุมจะเรียกเรื่องนี้เข้ามา อันนี้เป็น leadership ที่ผู้บริหารจะต้องมีนะครับ ถ้าไม่ top down ไม่มีทางสำเร็จนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันว่ามันต้องประกอบด้วย ห้า องค์ประกอบนะครับ culture strategic people process และก็เทคโนโลยีครับ ครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบการบรรยายใน session นี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ